หง เขาอัดวิดีโอลงแล้วเด้อ ไม่รู้จะพูดอะไร เอิม นี่เสียงว่า เดี๋ยวอย่าเพิ่ง จะพูดเรื่องเกี่ยวกับเหมียว
กะสิพักไปละสิให้
แกเปิดใจเพื่อนเขาด้วย
เพื่อนเขาอ่ะชอบ
เออ เพื่อนเขามันชอบ ไม่ใช่ชอบแล้วมั้งมันรักแล้ว
ของสวัสดี
ฮะ อ๋อ ของสวัสดี <laughs> ฉายาเหมียวตั้งให้
น่ารักดี
แล้วก็วันที่22
คนอัดหรือว่าคนที่จะให้ดู
หรือแล้วก็วันที่22อย่าลืมไปดูหนังกับเหมียวเรื่องชี
เรื่อง
เรื่องแรก เรื่องแรกที่ไปดูกับเหมียว แล้วแต่งตัวหล่อๆ
อย่าเอาแบบว่าเสื้อเข้าข้างในรองเท้าหนังนะ
เออ เหมียวคิดถึง <laughs> บ๊ายบาย
ออม กับเอายังไม่